สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ดาวก็ได้ตะกร้าขนมจีนนะคะ ก็คือแบบบ้านดาวมันมีเยอะนะวันนี้ดาวก็เลยอยากจะเอาตะกร้าขนมจีนที่เรามีเนี่ยเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ กับต้นไม้ที่เราปลูกค่ะ ก็คือ ที่คิดไว้ก็คือว่าต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยบางทีอะ เราตั้งไว้แบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยสวยเราอยากจะแขวนนะคะ เดี๋ยววันนี้ดาวมีตะกร้าขนมจีนและเดี๋ยวมาดูวิธีที่ดาวจะทำวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับวิธีทำเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เราใช้แค่ตะกร้าขนมจีนแค่นี้นะคะ ไม่ต้องเอาไปเจาะไปทำอะไรทั้งสิ้นค่ะง่ายสุดๆ พอได้ตะกร้าขนมจีนแล้วดาวก็มีนี่ค่ะ ตะขอนะคะ ตะขอแขวน นี่ พอได้ตะขอแขวนเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะ ตะขอแขวนบางที่ก็จะเป็นแบบ อะไรอ่ะสี่สายสามสายแล้วแต่นะคะ อันที่เดาเนี่ยก็คือมันจะมีอยู่แค่3สาย เราก็กะเลยค่ะ ใส่ไปเลย1รูก่อน แบบนี้ค่ะ ใส่ที่รูตะกร้า เสร็จแล้วก็ใส่ รูนี้ ตรงนี้ค่ะ รูที่2รูที่3ตรงนี้กะเลย นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่แขวนกันเลยค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะนี่ค่ะ เฟิร์นคอปบ้าของเรานะคะ นี่สวยงามมาก เอาวางเฉยๆ มันก็แบบว่าอยู่อย่างนั้นแหละ ข้างล่างไม่สวยนะคะ อยากจะแขวนให้สวยๆก็เนี่ยค่ะ เอาเฟิร์นใส่ลงไปแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาหาที่แขวนกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปหาที่แขวนตรงไหนก็ได้ที่เราต้องการค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาชอบความชื้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรดน้ำบ่อยๆด้วยค่ะ หรือว่า ถ้าเราเบื่อแล้วนะคะ เราไม่อยากได้เฟิร์นแล้ว เราอยากจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือแค่เอาเฟิร์นยกกระถางออกนะคะ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น อันนี้ก็เป็น ต้นรวยไม่เลิกนะคะ ก็สามารถเอามาวางได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นไม้ห้อยๆนะคะ อย่างพวกพลูด่างก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นช้อนเงินช้อนทองนะคะ เอามาวาง ถ้าเราอยากได้ต้นไม้แบบนี้ก็เอาแบบนี้มาวางค่ะ และนี่นะคะ ถ้าเรามีตะกร้าขนมจีนเยอะๆ เราก็สามารถทำได้หลายๆอัน และถ้าผุพังนะคะ เราก็แค่เปลี่ยนใหม่ เพราะว่ายังไงเนี่ยลวดของเราก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ วิธีนี้สามารถที่จะเปลี่ยนต้นไม้ได้ตลอด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตะกร้าขนมจีนที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยก็สามารถเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ง่ายๆ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ